มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลขทะเบียนรถพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบ.ตร.คนใหม่ จากกรณีที่ประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากตช.นะคะ มีมติเป็นเอกฉันท์ให้บิ๊กปั๊ด พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขรองผบ.ตร.เพื่อนร่วมรุ่นนรต. 36 บิ๊กแป๊ะ พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผบ.ตร.และเตรียมทหารรุ่นที่ 20 ของบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผบ.ทบ.ขึ้นเป็นผบ.ตร.คนใหม่ คนที่ 12 ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังมีข่าวแพร่สะพัดว่า พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขได้ขึ้นเป็นว่าที่ผบ.ตร.คนใหม่ ทำให้บรรดาข้าราชการประจำทำเนียบรัฐบาลและสื่อมวลชนที่มารอทำข่าวต่างให้ความสนใจเป็นพิเศษ โดยเฉพาะหมายเลขทะเบียนรถ BMW ของผบ.ตร.ค่ะ เตรียมที่จะนำไปลุ้นโชคในช่วงโค้งสุดท้ายกันอย่างคึกคัก และสำหรับหมายเลขทะเบียนรถของผบ.ตร.คนใหม่ก็คือ 1 กไก่ กไก่ 35 กรุงเทพมหานคร เป็นเรื่องราวของความชอบของแต่ละบุคคลนะคะทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ